เรามาทำความรู้จักกับศูนย์ฝึกนยกันก่อนนะครับ และนี่คือหน้าตาของประตูทางเข้านะครับผม
เข้าไปชมกันเลยครับ
นี่ก็คือสนามนะผมที่เอาไว้รวมกิจกรรมต่างๆนะผมเป็นจุดศูนย์รวมกำลังพลต่างๆนะผมทั้งแถวนะผมหรือว่ารวมฝึกต่างๆนะผมไอ้ตรงนี้ก็คือรบพิเศษครับ สถานที่ให้กำลังพลเรียนรีคอนส่งทางอากาศในหลักสูตรต่างๆครับและตู้กดตังค์ตรงนี้ก็คือเป็นตู้ที่ทุกคนจะต้องมากดทุกๆเงินเดือนออกครับ
ถัดออกมาก็คืออาคารไม้นะผมก็คือร้อยสนหนึ่งหรือว่าร้อยหกนั่นเองนะครับผมถัดมาฝั่งซ้ายมือนะครับผมอ่ามาดูป้ายก่อนเลย เขียนว่ากองการฝึกพลทหารศูนย์การฝึกหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินนะครับผมตัวย่อคือกฟทนะครับกองร้อยที่อยู่ด้านหลังป้ายก็คือร้อยหนึ่งพันหนึ่งนะครับอ่าพลทหารก็เล่นกีฬากันอยู่นะผมกองร้อยถัดมาก็คือร้อยสองพันหนึ่งนะครับผมถัดออกมาติดกันกับร้อยหนึ่งพันหนึ่งเลย ด้านข้างร้อยสองพันหนึ่งครับมีฟิตเนสด้วยนะผมสามารถเข้าไปเล่นได้ถัดออกมาก็คือร้อยสามพันหนึ่งติดกับบกพันหนึ่งครับถัดออกมาก็คือร้อยสี่พันหนึ่งครับติดกับหาดเตยงามหรืออ่าวนาวิกโยธินครับใครที่ไม่มีญาติหรือว่ามีแฟนหรือว่าใครที่ฝึกอยู่สามารถเข้ามาเที่ยวได้นะผมในศูนย์ฝึกนยหรือค่ายกรมหลวงชุมพรมีหาดเตยงามให้ทุกคนเนี่ยได้เข้ามาเที่ยวเล่นน้ำกัน หรือจะมานั่งชมพระอาทิตย์ตกก็ได้นะผมบรรยากาศดีมากเลยช่วงยามเย็น และที่เห็นอยู่ตรงนู้นก็คืออนุสาวรีย์นาวิกโยธินครับติดกับอนุสาวรีย์ก็คือพิพิธภัณฑ์นาวิกโยธินครับผมสามารถเข้าไปดูเยี่ยมชมได้นะครับและถัดเข้ามาอีกก็คือร้อยสี่พันสองครับเป็นฝั่งของพันสองครับและด้านหลังของร้อยสี่พันสองก็คือร้อยห้าพันหนึ่งครับผมเป็นกองร้อยที่อยู่ในซอยเล็กๆนะครับผมซอยที่เข้าไปตรงนี้ครับ ถัดออกมาจะเป็นบกพันสองนะผมหรือว่าเป็นร้อยสามพันสองนั่นเองอยู่ด้วยกันนะครับผมกองร้อยถัดมาคือร้อยสองพันสองนะครับถัดจากร้อยสองมันก็จะเป็นร้อยหนึ่งพันสองนะครับผมด้านหลังร้อยหนึ่งพันสองก็คือร้อยห้าพันสองนะครับผมลักษณะเป็นแบบนี้นะผมพลทหารทักทายกันหน่อยเร็ว สวัสดี และกองร้อยสุดท้ายตั้งอยู่หลังกฟทครับผมก็คือสนสองหรือร้อยหกพันสองนั่นเองครับและนี่ก็คือแผงทะเลนะผมที่จำหน่ายนะผมสินค้าของทหารนะผมไม่ว่าจะเป็นหมวกเสื้อกางเกงต่างๆนะผมและเขาถามว่านยมีอะไรเด็ดก็คือ ร้านน้ำนะครับ